ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่เซลลูลอยด์กันต่อนะครับ และนี่คือช่วง Celluloid Pick กับการพาท่านไปตะลุยเบื้องหลังภาพยนตร์เด็ดๆที่อยู่ในกระแสสนับสนุนช่วงโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับแคนครับคุณผู้ชมครับ นอกเหนือจากคริปโตแล้ว
อืม
ยังมีซูเปอร์ฮีโร่อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นที่พูดถึงมากทีเดียวว่าทั้งกวนทั้งเท่แล้วก็มีความแปลกในตัว
ใช่ครับ ครับ
นั่นก็คือ Justice Gang ซึ่ง Justice Gang เนี่ยต้องบอกว่าคือต้นตำรับของบรรพชนของ
ครับ
Justice League
อ๋อ
แล้วก็เป็นกลุ่มที่ก่อตั้งสนับสนุนโดยอภิมหาเศรษฐีแม็กซ์เวลล์ลอร์ดนั่นเอง
ครับซึ่งต้องบอกนะครับว่ามีน่าสนใจอย่างเช่น Hawkgirl อย่างเงี้ยก็เป็นผู้หญิงที่บินได้นะฮะแล้วก็ถือคทาอันเนี้ยชัดเจนนะ
ถูกต้องของพี่เป็น Metamorpho
ครับ
Metamorpho เนี่ยต้องยอมรับเขาเป็นนักโบราณคดี
อืม
ที่เกิดอุบัติเหตุกับเขา
ครับ
จึงทำให้เขามีพลานุภาพในการแปลงร่างกายของเขาหรือจินตนาการอะไรให้ก่อกำเนิดขึ้นมาได้อย่างเหมือนในหนัง
อืม ครับ
ที่นึกถึงพระอาทิตย์ก็เป็นพระอาทิตย์ขึ้นมา
มาเลย นอกจากนั้นนี่มี
Mr. Terrific
Mister Terrific อันนี้ก็เป็นอัจฉริยะด้านเกี่ยวกับเทคโนโลยีซึ่งก็แบบเฮ้ยมันก็แบ่งลงตัวมาก
ถูก
อีกคนขาดไม่ได้
โอ้โห คนนี้กวนโอยมาก นั่นก็คือกายการ์ดเนอร์หรือ Green Lantern เอง ซึ่งนำแสดงโดยพระเอกซีรีส์ชื่อดังนั่นคือนาธานฟิเลียน วันนี้เราสองคนมีเบื้องลึกเบื้องหลังภาพยนตร์เรื่องนี้มาฝากกัน นั่นก็คือคลิปพิเศษนั่นเองครับ ไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้แล้วนะครับ ในช่วง Celluloid Pick สนับสนุนช่วงโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับ ช่วง Celluloid Pick สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ช่วง Celluloid Quote ก่อนจากกันวันนี้เรามีวลีเด็ดๆจากภาพยนตร์เรื่อง Wicked ซึ่งฉายในปี 2024 มาฝากดังนี้นะครับ The best way to bring folks together is to give them a real good enemy.
ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายๆนะครับว่าวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้คนสามัคคีกันคือการหาศัตรูร่วมให้พวกเขา
หมดเวลาแล้วครับ คุณผู้ชมครับแคนครับ ทั้งหมดนี้เป็น 30 นาทีแห่งสาระความรู้ที่ครบทุกมิติของโลกบันเทิง และภาพยนตร์กับผมนิทรานและคุณแคนอติรุธครับเราสองคนนั้นจะมาพบกับคุณผู้ชมทางบ้านทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้นะครับ
ครับ
11 นาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True4U หมายเลข 24 แห่งนี้ครับ
ใครที่พลาดชมรายการไปนะครับสามารถดูย้อนหลังกันได้นะครับผ่านทาง YouTube Channel Celluloid TV Show นะครับนอกจากนี้เรามี Facebook ชื่อว่า Celluloid ครับรวมถึงทาง X แล้วก็ทาง Instagram Celluloid TV Show ฝากกด Follow กันด้วยนะครับ
วันนี้ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆ แบบนี้นะครับ
นี่เลยครับ
โรงภาพยนตร์วันอุลตราสกรีนนะครับตั้งอยู่ที่ชั้น
ครับ
6 ศูนย์การค้า Parade at One Bangkok
ครับ
ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรของเราทั้งคู่จากทางจิโอดาโนครับ
ครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามกับเราสองคนอย่างเหนียวแน่นตลอดทุกสุดสัปดาห์นะครับ วันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนสุดสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ